อ่า มาดูเด็กน้อยนั่งเล่นนะขี้เลน อาจับปลา น้ำหลาก ปลาออกสระปลาน้อยออกสระอืม อืม เพื่อน ปลานิลปลาทับทิม ปลากระซิว นี่ ได้ปะปีน
ได้อยู่จ้า
ได้อยู่จ้า อืม อืม
นั่งเล่นน้ำเลยบัดที่นี่
นะ เล่นไป กลับไปค่อยอาบน้ำ
แม่
อืม ได้ปะล่ะ
เนี่ยจับไม่ได้เลย
น้ำมันเยอะ เจ้าของไปอยู่งั้นมันก็จับยากแล้ว
พูดอยู่ท้องฝุ่น
อืม ไม่อยู่อย่างตรงน้ำหลาย
ถอดถุงเท้าแล้วไหมเนี่ย
ๆถอดเลย ได้แล้ว